วิธีคัดลอกลิงค์ Facebook เอาไว้แชร์ให้เพื่อนได้นะครับ เราสามารถคัดลอกลิงค์ Facebook ส่วนตัวได้นะครับ Facebook ที่เป็นแฟนเพจนะครับก็สามารถคัดลอกลิงก์ได้เช่นกัน รวมไปถึงนะครับ Facebook ของคนอื่น เราก็สามารถคัดลอกเพื่อนำไปแชร์ต่อได้นะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เรากดเข้ามาที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของคนที่เราจะคัดลอกถ้าเรานะครับต้องการคัดลอก Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับ ก็สามารถกดมาที่ขีด3ขีด กดมาที่ชื่อ Facebook ตรงนี้ นี่นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ ให้เรากดมาที่จุด3จุดบนหน้าโปรไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นลิงก์บัญชี Facebook ของเราขึ้นอยู่ตรงนี้ เรานะครับสามารถกดคัดลอกลิงก์จากตรงนี้ได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับ การคัดลอกลิงก์ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถนำลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ ไปใช้งานได้เลยครับ หรือว่าจะแชร์ส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็สามารถทำได้ ให้เราเข้ามาที่แชทของเพื่อนได้เลยครับ ก็เข้าแชทเพื่อนที่ต้องการจะส่งให้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถกดจิ้มค้างไว้ และกดวาง นี่นะครับลิงก์ Facebook จะเป็นตัวนี้นะครับ สามารถกดส่งให้เพื่อนได้เลยครับ โอเคครับ ส่งลิงก์ให้เพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็สามารถกดเข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราได้แล้วนะครับก็เหมือนที่บอกนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่เราอยากจะคัดลอกลิงก์ Facebook Fanpage นะครับ หรือว่า Facebook คนอื่นก็สามารถทำได้เช่นกัน ให้เรานะครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของคนที่เราต้องการจะคัดลอกลิงก์ จากนั้นก็สามารถกดมาที่จุด 3 จุด และสามารถกดคัดลอกลิงก์ในส่วนนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถไปคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ นอกจากที่เราจะแชร์ส่งต่อให้เพื่อนได้แล้วนะครับ เรายังสามารถนำลิงก์ที่เราคัดลอกมาไปแปะไว้นะครับในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เว็บไซต์ใน LINE นะครับให้คนอื่นมาเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ